ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่า ความรู้สึกวันนี้ตั้งแต่เดินเข้างานมาก็ เรียกว่า awesome มาก ๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าบูธกิจกรรม On Ground ที่เขามีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทำเล็บเจล หรือว่าอะไรเงี้ยต่าง ๆ เนี่ยแบบถูกใจสไตล์ Gen Z มาก
ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่
ๆ ส่วน อ่ะ คนอื่นว่าไง
อ่าส่วนผมรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าโหแบบมีแฟนๆมารอกันเยอะมากเลยครับผมก็ตื่นเต้นครับผม
ส่วนของผมนะวันเนี้ยคือมันมีกิจกรรมมากมายมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นไปมีการแข่งบาสแล้วผมรู้สึกว่ามันได้โชว์ความซ่าครับได้เรามาได้เอ่อรวมทีมกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสามัคคีกันแบบซ่าๆแบบ Gen Z ผมรู้สึกสนุกดีครับใช่
ครับแล้วก็รู้สึกว่าการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับรู้สึกว่าทีมของเราเนี่ยได้ร่วมมาทำกิจกรรมแบบเป็น awesome teamwork อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันแสดงให้เห็นถึงแบบว่ามิตรภาพไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่เราแบบเพิ่งเจอหรืออะไรก็ตามมัน
อาจจะเป็นทีมตรงข้ามก็เพื่อนกันสนุก
ใช่มันเหมือนได้เห็นมิตรภาพอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าสนุกมากครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสหน้าก็อยากมา
ครับผม
วันนี้ได้ลงแข่งขันบาสแบบพิเศษด้วยมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างวันนี้มาเจอกับอีกทีมหนึ่ง
โห
เตรียมความพร้อม
เตรียมมาอย่างดีเลยคนเนี้ย
ไม่ได้เตรียมเลย
<laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นตัวแทนของเด็ก จี เอ็ม เอ็ม แล้วกัน
อ่
อ่า
เรา
า
เล่นผ่านซาลิมปิกกันมาสองแมตช์แล้ว
อ่า
ผ่านการเล่นบาสด้วยกันมาเยอะแล้วก็เข้าขากันอยู่แล้วดีกว่า
ใช่
ก็เลยไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรมาก
เรียกว่า เรียกว่าเต็มที่อยู่แล้วครับเพราะว่า
ใช่ครับ
เราทุกคนก็อยากทำให้มันสนุกครับผมให้มันรู้สึกมีความจริงจังแล้วก็สนุกด้วย
ครับ
ใช่
ครับผมให้ทุกคนรู้สึกแบบมันไปกับเราครับผม
รู้แพ้รู้ชนะใช่มีแพ้มีชนะ
ใช่รู้แพ้
ครับผม
รู้ชนะ
ใช่
แพ้เป็นพระ
ไม่รู้จักมึง
ชนะเป็น
เป็นไหม
เออ
อ่า
แล้วทีมนี้มีแมตช์แข่งขันอื่นไหมของพวกเราเองอะไรเงี้ย
ของพวกเราเองเหรอ
อ๋อ
เฉพาะกิจอะไรจะมีไหม
มีไหม
เฉพาะกิจ
ที่เรารวมๆกันไปเล่นอะไร
นี่นะเฉพาะกิจน่าจะมามี
อ๋อ
กิจไหน
ไอ้ที่ที่บอกว่าจะมีอะไรอะลงรายการอะไรเงี้ย
อาจจะมีมีรายการอื่นครับแต่ว่า
มีรายการอื่น
ใช่
อาจจะ
บ้าง
มีมีมี
ยังยังไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องเวลาหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าน่าจะมีแน่นอนครับผมใช่
ครับ พวกผมสี่คนก็ไม่น่าจะทิ้งบาสครับก็น่าจะเล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
ครับผมได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
อัปเดตงานกันหน่อยอ่ะเริ่มเริ่มที่ผมก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อวานเพิ่ง on air จบสดๆร้อนๆนะครับ กับ My Golden Blood เลือดนายลมหายใจฉันก็
อ่าใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่อ๋อคุณเล่นเรื่องเดียวกัน
แล้วเล่นด้วยเล่นด้วยเราเราเล่นด้วยกันไงคุณนีโอ
นะ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
คุณนีโอลืมผมเหรอครับ
เกือบ เกือบลืมไปแล้ว เกือบลืมไปแล้ว ก็ไงก็ขอฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับ ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง iQIYI เวลาสามทุ่มครึ่งนี่คือพูดแม่นมากเลยนะ
จี เอ็มครับผม ไอฉีอี้
เพราะเมื่อวานโปรโมทมาแปดที่
นะครับโหต้องจำได้แล้วล่ะครับ
เมื่อคืนนอนฝันยังสามทุ่มครึ่งทางไอชีอีดู ดูแล้วครับ ดูแล้วดูแล้ว เอาจริงก็สนุกดีนะครับ สนุกดี
ครับใช่ครับสนสนุกสนุกครับว่าเห็นแบบว่าโอ้มีฉากที่ฟินๆหลายฉากอยู่แต่แบบอยากให้ทุกคน
แต่มันยังสนุกไม่มากเพราะว่ามันยังไม่เห็นคุณไง
อ๋อก็จริง
อ๋อ
เออ
มันติดนิดเดียวอ่ะ
ใช่ครับก็หลังๆอาจจะสนุกกว่านี้เพราะมีผมออก
ตีนิดเดียว นี่
นี่ไงล่ะ
คือออกออกออกมาหรือออกไป
ออกไป
<laughs> ออกไป
อ๋อ
ครับผมก็ฝากซีรีส์
ครับครับ
Golden Blood ด้วยครับ
อ่ามาร์คมีอะไรไหม
ครับผมฝากด้วยครับตอนนี้มีสายรหัสเทวดาครับผมที่กำลัง on air อยู่ในช่วงนี้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็เล่นเรื่องเดียวกันเหมือนเดิม
ครับผม
เป็นคู่ฮะแพ็คคู่
เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเจอกันตลอดครับผมแล้วก็มีปีหน้าปีนี้จะมีมาเฮาเครื่องบินครับผม
ใช่ฮะ เจอกันตลอดครับ
<coughs> หน้าช่วงประมาณสิ้นปี
ครับผม
แล้วคุณคุณ
ของผมตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปจะเป็นสายรหัสเทวดานะครับก็จะถึง อี พี สุดท้ายแล้วใกล้จบแล้วใช่ก็ใกล้จบแล้วก็ทุกคนก็จะพูดถึงปีโป้เยอะมากก็ฝากทุกคนติดตามปีโป้นะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็จะมีเรื่องที่กำลังจะถ่ายเรื่อง
โปรเจกต์อะไรอะ
เยอะจริงๆเลย
Revamp ครับ
รีแว
อวด
เยอะ
มรีแวม
หน่อยอวดหน่อยอวดหน่อย
เยอะเยอะจริงๆเลยอ่ะ
มีเรื่อง Revamp ครับ Revamp คนนี้เขาเป็น Golden Blood เป็นแวมไพร์ของผมก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันแต่เป็น
อ่า
Revamp นี่ขิง
อันนี้คือ
<laughs>
อ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นแวมไพร์ครับแต่
อ๋อเป็นเพื่อน
ไม่ได้เป็นแวมไพร์
แต่ว่า จากจักรวาลนี้ผมก็ไม่ได้เป็นแวมไพร์แต่ว่าเรื่อง Revamp ผมเล่นด้วยผมก็ไม่ได้เป็นแวมไพร์แต่ผมก็
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมเราไม่ได้เป็นสักที
ไม่รู้ครับอาจจะบุญไม่ถึงครับ
แวมไพร์เออมันจะตลกเกินไปถ้าเป็นแวมไพร์ตลกสองคนอะไรเงี้ย
เอ่อเดี๋ยวมันจะฉีกเกินครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็เอ่อมีโปรเจกต์หนังครับผมสองคนแต่ว่าถ่ายเสร็จไปแล้วครับแต่ว่ารอรอ on
รออ่อนใช่เรื่องเรื่อง
ฮะ
บอกชื่อเรื่อง
เรื่องเรื่องโศกาภิวัตน์ครับผมใช่
ครับผม ใช่
แน่นมากเราสองคนแน่นมากนี่เพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วย
เดี๋ยวติดตาม
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่าไหร่แล้วคะปีนี้
โอ้ปีนี้
โอ้ปีนี้อายุยี่สิบสี่แล้วครับ
ยี่สิบสี่แล้วครับแก่แล้วครับ
คนยังรู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กเป็นเด็ก
<laughs> ไม่โตใช่ไหมครับนิสัยไม่โต
เออผม
มันอยู่ที่วุฒิภาวะของคนมากกว่าครับว่า
ครับ
อ๋อ
เออคนเราจะดูโตหรือไม่ดูโต
ใช่
เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
อ๋อจ้าคนโตคนโตพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแบบคนโตตัวใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่
อะไรนะ แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
ครับผมครับฝากด้วย
ครับ <coughs> ช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับ
ฝุ่นเยอะระวังตัวกันด้วยเช็คเสียงหน่อย
ครับอ้า
โอเคโอเคพอ
อะไรวะเนี่ย
เรียกว่าพร้อมปล่อยมุกตลอดเวลา
ใช่ครับ
เราสี่คนเข้าขากันมากเลยนะ ทั้งทั้งกีฬาฟ้าแล้วก็ทั้งกับมุกต่างๆ
อ๋อ
เอาจริงๆเบื้องหลังเราตีกันประจำครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไปถึงตีแบด
อะไรนะครับ
ไม่ต่อยตีต่อยตีครับต่อยตี
นี่อันนี้อันนี้ก็ตลกอะฮะอันนี้ตลกนี่ตลกด้วย
<laughs>
สี่คนเล่นเคยเล่นซีรีส์ด้วยกันไหมคะ
โอ้ยเคยครับ
ไม่เคยผมไม่เคยกับเจเจกับมาร์คไม่เคย
ใช่ครับ
เฮ้ยเคย
เรื่องอะไรวะ
เคยเคย
โอ้ยนานนานแล้ว
เคยแบบแต่แบบว่าโอ้โหเออแบบหลายปีมากๆแล้ว
เฉียด
ครับผม
อยากอยากเล่นด้วยกันอีกไหมคะ
ก็อยากเล่นนะฮะสี่คนนี้โอ้โหถ้ารวมกัน
แต่แต่นี้ถ้าคุณไม่ตอบอ่ะคุณไม่คุณไม่ตอบเขาถามว่าอยากเล่นไหม
อะไรนะ
ก็อยากมาอยากเล่นกับพวกผมไหมคุณไม่ตอบ
คุณไม่ตอบ
ผมอยากร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อแต่คุณคิดดูคิดนานนะ
ดู
อะไรนะ
คุณดูคิดนาน
คิดนาน
ผมหนักใจเพราะมันติดไอ้นี่ไง
อ๋อ
โหกูเจอมันทุกเรื่องเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ครับผม
สองคนนี้สายรหัสเนาะกำลังเข้มข้นเลยใกล้ถึง อี พี สุดท้ายแล้วด้วย
ใช่ครับ
ตอนท้ายนี่ตอนพีคเลยนะใช่ไหม
ตอนท้ายตอนท้ายนี่
บอกเขาไป
บอกเลยว่าทุกคนจะได้เห็นพระเอกตัวจริงคือใครผมบอกแค่นี้
ใช่จริงๆจริงๆพระเอกเรื่องนี้ยังไม่ได้เปิดตัวมา
จริงๆยังไม่ได้เปิดตัว
ยัง
อาจจะเคยเห็นผ่านๆมาแล้วแต่มันหายไปช่วงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
กูกูว่ากูว่ามึงแน่เลยอ่ะ
ไม่ผมไม่อาจ
ผมว่าคุณแน่เลย
อาจจะไม่ใช่ผมแต่ผมบอกเลยเดี๋ยวมันจะปิดตัวที่พระเอก
นี่
โอเค
สุดท้ายกับแฟนๆใช่ไหม
โหไปป่ะไปว่างหรือเปล่านะดูดูเวลา
เดี๋ยวต้องเช็คคิวก่อนครับดูก่อนว่า
ดูอะไรดูผิวหนังเหรอ
ดูผิวหนังเช็ค
อันนี้พูดพูดแบบนี้นี่คือแฟนๆกลับไปเช็คเลยนะว่าในตึกนี่คือยังมีใครไม่ได้มาออก
ใช่รอดู
รหัสเพราะว่าเขามากันหมด
ใช่
ใช่ครับ
ผมรอผมรอผมแบบบอกเลยว่ารอดูคุ้มแน่นอน
แล้วเราเราจะมีเราจะมี spoil ตัวย่อไหม
มีสองรอบแล้วรู้ยัง
ฮะ
ตัวย่อครับตัวย่อ
มันตัวเดียวเต็มเลยฮะ
ตัวยังไงนะตัวย่อยังไงนะ
มันตัวเดียวเต็มเลย
ตัวย่อ
เออ
นิดเดียวย่อนิดเดียว
อันนั้นย่อย่อย่อเยอะมากครับ
นิดเดียว
อันนี้คือนีโอนีโอรู้แล้ว ย่อปุ๊บรู้เลย
ไม่ครับผมตลกจื้อมาเฉย
อ๋อ
เออก็เรียกได้ว่า
ตัวย่อ
ฮอตมากๆเพราะว่าสองรอบเลยนะ
ๆครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะฝาก
ฝากสุดท้ายเลยครับ
ฝากเรื่องอะไรครับ
ครับ
งานไงเออ
ฝากที่แบบเออติดตามของแต่ละคน
อ๋อ
อ๋อ
สรุปสรุปสรุปจบเรื่องอะไรมั่งจบไปบอกไป
ก็นะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากทั้งงานของ เอส โคล่า ไปด้วย แล้วก็ฝากผลงานของเราทั้งสี่คน
ครับผม
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับ
อ่ามาเลยครับ
อะไรนะ ฮะ
พูดแล้วไง
พูดแล้ว ตัวเล่นบัตรพูดไปยัง
อ๋อ
สามทุ่มครึ่งทางไอชีอี
อ่าดูดูย้อนหลังได้ที่ไหน
ย้อนหลังได้สามทุ่มครึ่งทางไอชีอี
อ่า
หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม
เออ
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 แม่นนะ
ไม่เป็น
แม่น
แม่นนะ
เราจะออก อี พี ไหนเราจะออก อี พี ไหน
อะไรนะครับ
เราจะออก อี พี ไหน
ผมออกไปแล้วครับ อี พี แรก
อ๋อแล้วไม่มีอีกเลย
ก็ อี พี สุดท้ายเลยปะ
อะไรนะครับ
แล้วก็ไป อี พี สุดท้ายเลยไหมคะ
ไม่เออไม่ครับ ทุก อี พี มีผมแน่นอน
อ่า
การัน
เรายังไม่ออก
การันตีครับ
ยังยังไม่ออกครับ
อันนี้เก็บไว้ตัว secret ครับ
ตัว Secret ครับใช่ครับ
หมายถึงว่าพอสมมติเกิดอะไรปัญหาปุ๊บคนดูน้อยไอเนี่ยตัวดึง
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมันช้ำครับเดี๋ยวรอรอ
ไม่ใช่ดึงขึ้นนะคือดึงลง
ดึงลงกว่าเดิม
โอเคค่ะ
คร
คัรับครับสวัสดี
บ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนันี้พี่ๆหลังกล้องนี่ขำสั่นแล้ว
บ
คนบ้าอะไรดึง